วันนี้จะมารีวิวหัตถการที่ติด top สาม แห่งปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ ในปี สองพันยี่สิบสาม เรียกได้ว่าแบบมีหัตถการที่ออกมาใหม่เยอะมาก และพี่นะคะก็ไปลองมาเยอะมากๆเหมือนกัน แล้วก็มีหลายสิ่งที่แบบชอบมากๆเลย แล้วก็บางสิ่งที่รู้สึกเฉยๆ แล้วก็ไม่กลับไปทำอีก วันนี้จะมารีวิวหัตถการที่ชอบมาก และคิดว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยจะกลับไปทำซ้ำแน่นอน มี สาม อย่างค่ะ ซึ่ง สาม อย่างเนี่ยแบ่งออกเป็น สาม section นะคะ อันแรกก็จะเป็นหัตถการประเภทการยกกระชับผิว อันที่สองก็จะเป็นหัตถการเกี่ยวกับงานผิว ส่วนอันที่สามเนี่ยจะเป็นหัตถการที่เกี่ยวกับการปรับรูปหน้าเลยนะ จะเป็นหัตถการที่เกี่ยวกับงานผิวนะคะ พี่ณัฐาลองมาหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการทำ Belotero Revive Rejuran Exosome หรือว่า meso ต่างๆ คือลองมาหมดแล้วนะ แล้วก็ได้เรียนรู้ว่าการทำหัตถการที่เกี่ยวกับงานผิวอะบางตัวต้องไปทำซ้ำๆอ่ะอาจจะทำให้ผิวหน้าที่จะต้องดูดีขึ้นอาจจะต้องเป็นแผลซ้ำๆอะไรแบบนี้ แล้วก็เสียเงินซ้ำๆ มีหลายอย่างมาก สิ่งที่พี่ณัฐาเคาะมาแล้วว่าคุ้มค่าที่สุด แล้วก็คิดว่าทุกคนน่าลงทุนที่สุดนั่นก็คือการทำ Belotero Revive ตัวนี้ค่ะ เป็นฟิลเลอร์งานผิว
Belotero Revive เนี่ยเขาจะเป็นลักษณะของผิวแบบฉ่ำวาวแบบผิวอิ่มน้ำผิวแบบไม่แห้งตึงนะ ผิวที่ดีๆ ผิวเนียนผิวเด้งๆรูขุมขนกระชับหน้าฟูนะ ไม่แห้งเหี่ยวดูสดชื่นสดใส
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแบบสั้นๆนะเผื่อใครยังไม่รู้จักเขาเป็นฟิลเลอร์ที่ไม่เหมือนพวกฟิลเลอร์ที่เราเคยฉีดกันนะคะ ที่เติมเต็มขมับเติมเต็มหน้าแก้มใต้ตาหรือว่าคาง แต่ตัวนี้เป็นฟิลเลอร์ที่ใส่วงเล็บไว้เลยว่าเป็นงานผิวนะคะ แล้วก็เป็นฟิลเลอร์งานผิวตัวแรกที่ได้รับอย.แบบแทบจะทั่วโลกแล้วไม่ว่าจะเป็นอย.ของอเมริกายุโรปแล้วก็ไทยนะคะ ตัวนี้เป็นการฉีดแบบกระจายจุดๆนะคะ แล้วไม่นานเขาก็จะกลืนเป็นเนื้อเดียวกับผิวเลย คือเขามีสารสำคัญก็คือ หนึ่ง ก็คือ hyaluronic acid ที่เราได้ยินในสกินแคร์ที่เราใช้ทากันอยู่ตลอดเพื่อให้ผิวเนี่ยฉ่ำน้ำแต่อันนี้เป็นการฉีดเข้าไปในใต้ผิวหนัง แล้ว hyaluronic acid ตัวนี้สามารถอุ้มน้ำได้ถึง หนึ่งพัน เท่าเลยนะพอเขาอุ้มน้ำได้เนี่ยมันก็จะทำให้ผิวหนังเนี่ยมีความยืดหยุ่นฉ่ำวาว แล้วก็ glass skin นะคะแบบประมาณนี้เลยนะคะ และสารสำคัญตัวที่สองก็คือกลีเซอรอลนะ ก็จะอยู่ในผิวของเราอยู่แล้ว ตัวนี้ก็จะช่วยให้ผิวมีความยืดหยุ่นมีความแข็งแรงนะ พอเราอายุมากขึ้นอะอะไรเหล่านี้ในผิวเรามันก็จะน้อยลง อันเนี้ยงานวิจัยเขาบอกว่าถ้าเราฉีดจำนวน สองซีซีอันนี้ก็คือฉีดแล้วตามงานวิจัย สองซีซีนะเก็บกล่องไว้รีวิว ก็คือถ้าฉีดเสร็จปุ๊บสองซีซีจะอยู่ได้ยาวนานถึง เก้า เดือนเลยนะคะ แล้วก็เจ็บตัวแค่ครั้งเดียวคือฉีดครั้งเดียวไปเลย สองซีซี งานผิวอื่นๆที่พี่ณัฐาได้เอ่ยชื่อไปนั้นอ่ะเขาต้องใช้การกระตุ้น สองถึงสาม ครั้ง แล้วก็ฉีดทีนึงอ่ะจะต้องพักหน้ายาวเป็น สิบ วัน แต่ตัวเนี้ย พักหน้าแค่เช้าวันรุ่งขึ้นคือใช้หน้าได้ตามปกติเลยนะ
แรกๆอาจจะดูหน้าบวมฟิลเลอร์นิดนึงเพราะเขาคือฟิลเลอร์สองซีซีที่เข้าไปแต่ไม่นานอ่ะเขาก็จะกลืนไปกับผิวเป็นเนื้อเดียวกับผิวเลยนะหน้าก็เข้ารูปเรียวเหมือนเดิมไม่ได้หน้าอ้วนนะตอนเนี้ยด้วยความที่เราฉีดไปแล้วแล้วเราก็ดูแลด้วยสกินแคร์อย่างดีนะตอนนี้หน้าก็ยังฉ่ำน้ำก็อิ่มฟูอยู่นะอันนี้คือเกินตามเก้าเดือนในงานวิจัยแล้วนะเกือบปีแล้วนะเนี่ยถ้าเกิดครบปีก็คิดว่าจะหาเวลาไปฉีดอีกครั้งหนึ่งค่ะต่อมาเป็นหัตถการที่เกี่ยวกับการยกกระชับผิวที่เพิ่งเคยได้ทำครั้งแรกในชีวิตนั่นก็คือ Morpheus แปดค่ะเคยได้ยินแต่ HIFU Ulthera Ultraformer Thermage ใช่ไหม Morpheus แปดนี้เปิดโลกของพี่ณฐามากๆเลยนะเพราะว่าทำแล้วเนี่ยนอกจากจะยกกระชับผิวไปถึงชั้น SMAS แล้วเนี่ยผิวหนังชั้นบนตึ๊ดๆๆก่อนที่จะไปถึง SMAS เนี่ยคือ Morpheus แปดที่เก็บเรียบเลยนะคะหมายถึงว่าผิวเนี่ยมันดีลักษณะของ Morpheus แปดเนี่ยเขาจะเป็นหัวเข็มใช่ไหมคะทีเนี้ยไอหัวเข็มตัวเนี้ยเวลาที่จิ้มเข้าไปบนหน้าเนี่ยนะผ่านชั้นผิวใดก็ตามทำปฏิกิริยากับชั้นผิวนั้นจนทะลุไปถึง SMAS คือผิวที่ผ่านอ่ะของเข็มอันเนี้ยพูดง่ายๆก็คือผิวทุกชั้นน่ะคือดีขึ้นหมดเลยไม่ว่าจะเป็น Ultraformer Ultra ลง Ulthera อะไรที่เคยทำอ่ะนะมันก็จะดีที่สุดในชั้น SMAS เท่านั้นนะเพราะเขาโฟกัสเป็นคลื่นอัลตราซาวด์โฟกัสที่โฟกัสไปที่ชั้น SMAS แต่ Morpheus แปดนี่คือทะลุไปถึงทุกชั้นผิวเลยพี่ณฐาก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเจ็บตัวครั้งเดียวแล้วคุ้มค่ามากสลายฟงสลาย fat อะไรก็ได้นะถ้าใครยังไม่เคยทำหัตถการที่เกี่ยวกับการยกกระชับผิวอ่ะพี่ณฐาเชียร์ Morpheus แปดสุดพลังเลยนะคะก็ถ้าใครอยากดูรายละเอียดที่เกี่ยวกับ Morpheus แปดพี่ณฐาได้ทำคลิปวิดีโอแยกไว้ในช่องแล้วนะก็ไปดูกันได้ราคาก็ประมาณ สองหมื่น ปลายๆถึง สามหมื่น อะไรประมาณนี้นะหัตถการที่เปิดโลกมากในปี สองพันยี่สิบสาม ก็คือเป็นหัตถการที่เกี่ยวกับการปรับรูปหน้านะคะเป็นการฉีดฟิลเลอร์แต่แต่ไม่ใช่ฟิลเลอร์งานผิวและจะเป็นฟิลเลอร์ที่เป็นก้อนๆนั่นแหละที่เล่าให้ฟังที่ผ่านมาก็เคยฉีดแต่ฟิลเลอร์ใต้ตาฟิลเลอร์หน้าแก้มใดๆเอ่ยนะปีนี้เป็นปีแรกที่ฉีด dolly eye ค่ะทุกคนนี่ที่กำลังพูดอยู่ใครน่าจะสังเกตได้ว่าทำไมพี่ณฐาหน้าดูเด็กลงนะเพราะ dolly eye แท้ๆเลยนะคะคือเรื่องมันมีอยู่ว่าที่ผ่านมาพยายามที่จะไปฉีด dolly eye มาหลายครั้งแล้วแต่ว่าคุณหมอบางท่านอ่ะไม่เข้าใจคำว่าฉีดฟิลเลอร์ใต้ตากับฉีด dolly eye นะฉีดจะไปฉีด dolly eye ทีไรได้ฟิลเลอร์ใต้ตากลับมาทุกทีเลยอ่ะ dolly eye มันคือชั้นเล็กๆตรงนี้นะที่ทำให้เราดูมีความเกาหลีดูแบบ น่ารักตะมุตะมิแล้วอย่างหนึ่งทุกคนต้องแยกให้ออกค่ะว่า dolly eye กับถุงใต้ตาด้วยนะ dolly eye คือกล้ามเนื้อมัดเล็กๆบริเวณใต้ตาตรงนี้เมื่อเรามีแล้วเราจะดูเด็กลงแต่ถุงใต้ตามันจะกินบริเวณกว้างมาถึงตรงนี้เมื่อเรามีแล้วเราจะดูแก่ขึ้นนะพี่ณฐาก็เคยมีถุงใต้ตาแต่ว่าเคยผ่าตัดออกไปแล้วค่ะเพราะว่ามีแล้วทำให้เราดูโทรมดูง่วงนอนแล้วดูมีอายุตลอดเวลาเคยผ่าตัดไปเป็นแบบสิบปีแล้วนะตอนตั้งแต่แบบวัยรุ่นเลยอะเพราะว่าเป็นพันธุกรรมเรื่องถุงใต้ตาถ้าใครอยากรู้คอมเมนต์มานะเดี๋ยวจะกลับมาทำคลิปเล่าเรื่องถุงใต้ตาให้ฟังทีนี้กลับมาที่การฉีด dolly eye ก่อนอย่างที่บอกว่าคุณหมอบางท่านไม่เข้าใจว่าฉีดฟิลเลอร์ใต้ตากับฉีด dolly eye เนี่ยไม่เหมือนกันนะก็ ฉีดแต่ฟิลเลอร์ใต้ตาอยู่นั่นแหละ จนฉีดฟิลเลอร์ใต้ตาจนใต้ตาเนี่ยมันเต็มไปหมด พอใต้ตามันเต็มเกินไปอ่ะ รู้ไหมว่าหน้าเรามันดูแปลกนะ คือการที่มันมีความเหี่ยวเหี่ยวความแบบ texture นิดนึงอ่ะกลับดูดีกว่าแฮะ แต่ว่าพอเราเติมไม่เต็มเวลาเรายิ้มเนี่ย มันก็จะแบบเป็นรอยอะไรไปหมดเลย รู้ไหมว่าการฉีด dolly eye เนี่ยมันแก้ปัญหาเรื่องแบบริ้วรอยใต้ตา เพราะว่ามันจะมาตุงตรงนี้ไง เออแทนที่จะไปตุงแบบแน่นๆอยู่ตรงเนี้ยมันก็จะมาตุงตรงนี้ พอ dolly eye มันตุงตรงเนี้ยปุ๊บ มันก็จะบังแบบความคล้ำใต้ตาความแพนดงแพนด้าไปอีก มันเลิศมากเลยนะ แต่ว่า ข้อเสียก็คือ หมอที่ฉีด dolly eye เป็นจริงๆอ่ะมีน้อยมาก และการฉีด dolly eye มันใกล้ลูกตามากทุกคนมันอันตรายมาก เราต้องเลือกหมอที่แบบฉีดเป็นจริงๆ แล้วเราจะเลือกยังไงนะ ให้แนะนำให้เลือกเป็นแบบดูรีวิวเอานะว่าคุณหมอท่านนี้มีประสบการณ์ในการฉีด dolly eye เยอะแค่ไหน ไม่ใช่แบบไม่เคยฉีดเลยแล้วแบบเราเดินเข้าไป walk in แล้วแบบให้คุณหมอฉีดให้อะด้วยความที่ไม่มีประสบการณ์อะมันใกล้ลูกตามากเลย อันนี้ก็เลยอยากจะแนะนำนะคะอยากจะไปฉีดตามก็ให้ดูรีวิวหมอที่แบบฉีด dolly eye เป็นเยอะๆนะแบบว่าเขาผ่านแบบการฉีด dolly eye มาเป็นกี่เคสกี่เคสแล้วแล้วสวยหรือเปล่านะเอาแบบเชื่อใจได้แล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะทุกคน และทั้งหมดนี้ก็คือการรวบตึงหัตถการแห่งปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ที่แบ่งเป็นสาม section ทำแล้วรู้สึกว่าหน้าเด็กลงมาก อายุเยอะขึ้น แต่ผิวหน้ากลับดูเด็กลงขึ้นเรื่อยๆ เมื่อก่อนเคยโฟกัสแต่การยกกระชับยิงเลเซอร์ยกกระชับยกกระชับอย่างเดียว แต่พอมาดูพวกงานผิวต่างๆ ฟิลเลอร์งานผิวเนี่ยก็ดีมากเลยนะทุกคนแบบการที่เราผิวฉ่ำน้ำผิวอิ่มฟูฉ่ำวาวเนี่ยก็ทำให้เราดูหน้าเด็กด้วยนะ แต่ว่าทุกคนก็เมื่อฉีดไปแล้วเนี่ยก็อย่าลืมบำรุงผิวหน้าด้วยสกินแคร์เพราะเคยทดสอบและด้วยความเปรี้ยวซ่าแบบไปฉีดฟิลเลอร์งานผิวมาแล้วแบบขี้เกียจหาสกินแคร์ทดสอบดูซิอ่าโอเคเข้าใจแล้วเราจะต้องบำรุงจากภายในแล้วก็ภายนอกด้วยนะคะพอพอเราดีจากภายในปุ๊บแล้วเราเสริมด้วยภายนอกอีกทีนึงอ่ะคือผิวหน้ามันดูเด็กดูดีขึ้นนะว่าเราสวยขึ้นแล้วเราก็จะแบบมีความสุขในทุกๆวันเมื่อเราส่องกระจกแล้วเรายิ้มให้กับตัวเองค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลองไปตามในสิ่งที่พี่ณัฐารีวิวได้เลยนะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ถ้าใครอยากทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะคะ เดี๋ยวพี่ณัฐาจะเข้าไปอ่านแล้ว ถ้ามันมีแบบคนอยากรู้เยอะๆเนี่ยเดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูกันค่ะ วันนี้พี่ณัฐาก็ลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย